อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ ห้องเรียนครูแม่กับครูไกด์นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเช็คชื่อเด็กๆกันนะคะ คนแรกเลยเด็กหญิงยูฮันนาเกื้อชาติ มาไหมคะ มาค่ะ ต่อไปเด็กชายฮาฟิสกสิคุณ มาไหมคะ มาครับ คนต่อไปเด็กชายฮานิฟเสราดี มาไหมคะ มาครับ และคนต่อไปเด็กชายดานุพลภัยจิต มาไหมนะ มาครับ คนต่อไป เด็กชายณัฐพัฒน์ขุนอิน มาไหมนะ มาครับ คนต่อไป เด็กชายดารวิทย์กสิคุณ มาครับคุณครูผมมาครับ และคนต่อไป เด็กชายณัฐกิจขาวเชื้อ มาครับคุณครูผมก็มาเหมือนกัน คนต่อไปเด็กชายมุฮัมมัดลุชดีกกใหญ่ มาครับคุณครู และคนต่อไป เด็กชายชยานินขจัดภัย มาครับ คนต่อไป เด็กหญิงบิสมากสิคุณ มาค่ะคุณครูบิสมามาทุกวันเลย คนต่อไป เด็กชายอัสมิฮานกสิคุณ มาครับคุณครูมิฮานมาครับ คนต่อไป เด็กหญิงไมซานเกื้อชาติ มาค่ะ คนต่อไป เด็กชายอับบาสสิงหาด มาครับคุณครู และคนต่อไป เด็กหญิงอัญญารินสิริพันธ์ซินเดียมาค่ะคุณครู คนต่อไป เด็กหญิงภาวิตาคุณวัฒนสิริ มาค่ะคุณครู และคนต่อไป เด็กหญิงต่วนไอนานกสิคุณ ไอนานมาค่ะคุณครู และคนต่อไป เด็กชายอันฮาร์ปลัดจิ มาครับ ผมมาคอพร้อมขวดนมเลยครับ คนต่อไปเด็กชายอาดิสคานมาชาย มาครับคุณครู คนต่อไปเด็กชายวีรพงษ์เสาชะอม มาครับคุณครู และคนต่อไปเด็กชายบาชาบุญมาก มาครับบาชามาครับ คนต่อไปเด็กชายอันอันวัดเกื้อชาติ มาครับคุณครู คนต่อไป เด็กชายทักษดนัยหวังผล มาครับคุณครู และคนต่อไป เด็กชายวรายุทธหานกล้า มาครับ ผมก็มานะครับ คนต่อไปเด็กหญิงยาดาวินกสิคุณ มาค่ะคุณครู ต่อไปเด็กชายเดชวิทย์หึงสาชู ผมมาครับ และต่อไปเด็กหญิงพิญญาพัฒน์บุตรเหม มาค่ะคุณครู ต่อไปเด็กหญิงไอลดาหวังผล มาค่ะคุณครูหนูมาค่ะ และเด็กหญิงวรัญญากสิคุณ มาค่ะคุณครู คนต่อไป เด็กหญิง นัทธิชาหานกล้า มาค่ะ คนต่อไปเด็กชายบาชิตกสิคุณ มาครับ ผมมาครับ และคนต่อไปเด็กหญิงดีนากิติธรณีรัตน์มาค่ะ ดีนามาค่ะ คนต่อไปก็คือครูไก่นั่นเองครูไก่มานะคะ แล้วคนต่อไปก็คือครูแมะนั่นไงครูแมะก็มาเหมือนกันเลย